โอเคนะครับ ก็เราเริ่มตรงเวลาไปเลยนะครับวันนี้ก็เลทนิดหน่อยนะครับ สิบหกสามสี่ นะโอเคครับก็วันนี้เรานัดหมายกันครูจะบันทึกเฉลยนะครับ สำหรับข้อสอบสมาคมคณิตศาสตร์นะครับซึ่งเราจะสอบกันวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับก็อยากให้นักเรียนได้มาศึกษาร่วมกันนะครับใคร สะดวกไม่สะดวกนะครับจะเข้ามาร่วมในขณะที่เรากำลังบันทึกก็ได้นะครับหรือว่าอาจจะเดี๋ยวครูจะส่งบันทึกให้นะครับแล้วก็ไปลงใน YouTube นะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับ อันนี้เป็นข้อสอบสมาคมคณิตศาสตร์นะครับสำหรับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับซึ่งสอบกันไป ช่วงเดือนพฤศจิกายนนี่แหละครับ อ่านี่จะได้สักสิบข้อแรกก่อนเนาะ อ่ะมาดูข้อแรกนะครับ อ่ะข้อแรกเขาบอกว่ารูปหกเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่าครับมีพื้นที่มี ที่แรงเงานี่มีพื้นที่เป็นเศษส่วนเท่าไหร่นะครับมีพื้นที่เป็นเศษส่วนเท่าไหร่ นะครับ แป๊บหนึ่ง อ่ะเขาบอกว่ารูปหกเหลี่ยมด้านเท่านั้น นะครับมีพื้นที่แรงเงานั้นเป็นเศษส่วนเท่าไหร่ นะครับมีพื้นที่เป็นเศษส่วนเท่าไหร่ ของพื้นที่รูปหกเหลี่ยมด้านเท่ารูปใหญ่นะครับครูเคยสอนนักเรียนแล้วที่เป็นลูกศิษย์ครูเนี่ยว่านะครับถ้าสมมุติเราเจอโจทย์ลักษณะแบบนี้นะครับสิ่งที่เราพึงกระทำและมักกระทำบ่อยที่สุดคือพยายามมองให้เป็นเศษส่วน นะครับดังนั้นในข้อนี้ครูจึงแบ่งนะครับรูปหกเหลี่ยมด้านเท่านั้นออกเป็นเศษส่วนย่อยๆครับ นะครับโดยถ้าเราแบ่ง ลักษณะแบบนี้ นะครับเราจะได้หกเหลี่ยมด้านเท่านั้น นะครับแบ่งออกเป็นรูปสามเหลี่ยม นะครับทั้งหมดนะครับตรงกลางนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าครับหกรูป นะครับเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าหกรูปขณะเดียวกันสามเหลี่ยมด้านนอกนั้นก็ยังมีสามเหลี่ยมด้านเท่าอีกนะครับ รูปที่เจ็ดรูปที่แปดรูปที่เก้ารูปที่สิบ รูปที่สิบเอ็ดซึ่งมีขนาดเท่ากันนะครับสิบสองแล้วนะครับตอนนี้ นะครับทีนี้เรียนสังเกตรูปสี่สามเหลี่ยมรูปนี้ครับ นักเรียนจะพบว่า รูปสามเหลี่ยมรูปนี้นะครับก็มีฐานยาวเท่ากับด้านของรูปสี่เหลี่ยมด้านเท่าอ่ารูปสามเหลี่ยมด้านเท่าโทษทีครับ นะครับ สามเหลี่ยมนั้นรูปที่เป็นสามเหลี่ยมมุมป้านนะครับก็มีฐานยาวเท่ากับ ความยาวด้านของรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า นะครับขณะเดียวกันก็มีส่วนสูงนะครับเท่ากับรูปสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับรูปที่เจ็ดสังเกตดูนะครับ สังเกตดูนะครับก็มีส่วนสูงเท่ากับ สามเหลี่ยมด้านเท่ารูปที่เจ็ดด้วยดังนั้นพื้นที่ของ รูปสามเหลี่ยมตัวนี้ครับ รูปสามเหลี่ยมมุมป้านตัวนี้ครับ นะครับก็จะมีพื้นที่เท่ากับรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าด้วย นั่นเอง นะครับมีพื้นที่เท่ากันฉะนั้นเราสามารถนับได้เลยครับว่านี่ก็เป็นหนึ่งของหนึ่งส่วนของ อที่เท่ากันเช่นเดียวกันนักเรียนก็สามารถที่จะสรุปแบบนี้ได้นะครับโอเคนะครับสรุปว่าตอนนี้เรามีทั้งหมดสิบสองรูปแล้วนะครับรวมกับรูปนี้อีกครับ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก นะครับสิบเจ็ด แล้วก็สิบแปดนะครับนักเรียนจะเห็นว่ามีรูปสามเหลี่ยมทั้งหมดสิบแปดรูป นะดูดีๆนะสังเกตดีๆนะครับ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดรูป นะครับที่มีพื้นที่เท่ากัน นั่นหมายความว่า แสดงว่านะครับแสดงว่า รูปหกเหลี่ยม ด้านเท่า นะครับ แบ่งออกถูกแบ่งนะครับถูกแบ่ง ออกเป็น นะครับสิบแปดส่วนเท่าๆกัน นั่นเอง นะครับถูกแบ่งออกเป็นสิบแปดส่วนเท่าๆกัน เพราะฉะนั้นพื้นที่แรงเงาครับ พื้นที่แรงเงา ก็เลยคิดเป็น นะครับระบายกี่ส่วนครับก็ระบายทั้งหมดหกส่วนนั่นเองจากทั้งหมด สิบแปดส่วนนั่นเองนะครับเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสามครับข้อนี้ตอบเศษหนึ่งส่วนสาม นะครับฉะนั้นรูป พื้นที่แรงเงานั้นมีพื้นที่เป็นเศษหนึ่งส่วนสามของพื้นที่ หกเหลี่ยมด้านเท่ารูปใหญ่นั่นเองนะครับโอเคครับแล้วก็เดี๋ยวเราเขียนสรุปไหม ไม่ต้องหรอกไม่ต้องเขียนสรุปหรอกนะครับเอาตามนี้เลยนะสรุปว่าพื้นที่แรงเงานั้นมีพื้นที่เป็นเศษส่วนเป็นเศษหนึ่งส่วนสามของพื้นที่หกเหลี่ยมด้านเท่ารูปใหญ่นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปข้อต่อไปเลยนะครับ นี่ข้อสองเลยเหรออ่ะเราข้ามข้อหนึ่งไปต้องขอโทษด้วยครับอ่ะเรากลับไปข้อหนึ่งนะครับอ่ะกลับไปข้อหนึ่งลูก นะครับโทษทีนะครับอ่ะข้อหนึ่งมาแล้วครับ ครูลืมข้อหนึ่งไป นะครับอ่ะเรามาดูข้อหนึ่งครับ ข้อหนึ่งนักเรียนคิดว่าถ้าเกิดนักเรียนเป็นคนทำโจทย์ข้อนี้นักเรียนคิดว่าจะใช้ความรู้เรื่องอะไรครับ อยากให้เราลองถ้าใคร ดูวิดีโอแล้วอยากจะคิดเองนะครับลองพอดวิดีโอไว้ก่อน นะครับแต่ว่า ถ้าจะ ใช้วิธีใดในการคิดนักเรียน จะใช้วิธีใดครับ นะครับอ่ะเฉลยนะครับ วิธีที่จะต้องใช้นะครับวิธีคิดนะครับ นะครับใช้ความรู้เรื่อง อะไรเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับนักเรียนดูนะครับถ้านักเรียนเอาเศษหนึ่งส่วนสองบวกด้วยเศษหนึ่งส่วนสี่ นักเรียนจะได้ เศษสองส่วนสี่ บวกด้วยเศษหนึ่งส่วนสี่ครับคำตอบคือเศษสามส่วนสี่ นะครับนี่คือ กรณีที่หนึ่ง อ่ะทีนี้ถ้านักเรียนเอาเศษสามส่วนสี่ บวกกับเศษหนึ่งส่วนแปด ก็จะได้เท่ากับเศษหกส่วนแปดบวกด้วยเศษหนึ่งส่วนแปด เท่ากับเศษเจ็ดส่วนแปด นะครับนี่คือกรณีที่เราบวกเพิ่มเข้าไปอีกเศษหนึ่งส่วนแปดอ่ะตอนนี้เราได้เจ็ดส่วนแปดแล้วนะบวกกันสามตัวนี้ได้เจ็ดส่วนแปดแล้วนะครับ นะครับบวกต่อเลยครับเศษเจ็ดส่วนแปดบวกด้วยเศษหนึ่งส่วนสิบหก ก็จะเท่ากับเศษสิบสี่ส่วนแปดส่วนสิบหกนั่นเองบวกด้วยเศษหนึ่งส่วนสิบหกครับก็เลยออกมาเป็นเศษสิบห้าส่วน สิบหกนะครับนักเรียนฉะนั้นสิ่งที่ตอนนี้ถ้ามาถึงตรงนี้นักเรียนคงจะพอรู้แล้วว่าเดี๋ยวเราจะต้องบวกด้วยเศษหนึ่งส่วนสามสิบสองนักเรียนเอาสิบห้า ส่วนสิบหกบวกด้วยเศษหนึ่งส่วน สามสิบสองครับก็จะได้ เศษสามสิบส่วนสิบหก บวกด้วยเศษหนึ่งอ่ะโทษทีครับได้เศษสามสิบส่วน สามสิบสอง นะครับบวกด้วยเศษหนึ่งส่วนสามสิบสองครับซึ่งเท่ากับเศษสามสิบเอ็ดส่วน สามสิบสองนักเรียนจะพอมองเห็นแล้วนะครับว่าในที่สุดตรงนี้จะเฉลยเธอแล้วว่าเธอใช้ความรู้เรื่องอะไรครับใช้ความรู้เรื่องอะไรครับ ใช้ความรู้เรื่อง แบบรูป นะครับ ในการ แก้โจทย์นี้ครับ นะครับนะดูทำไมถึงแบบรูปแหละสังเกตนะครับหนึ่งพจน์ได้สามส่วนสี่ สองพจน์ อ่ะบวกกันแค่สองพจน์แรกครับได้เศษสามส่วนสี่ นะครับบวกกันถึงพจน์ที่เป็นส่วนแปดเธอจะได้เศษเจ็ดส่วนแปดบวกกันถึงพจน์ที่เป็นส่วนสิบหกเธอจะได้เศษสิบห้าส่วนสิบหก นะครับบวกถึงพจน์ที่ ตัวส่วนเป็นสามสิบสองเธอจะได้เศษสามสิบเอ็ดส่วนสามสิบสองดังนั้นถ้าเธอบวกกันไปเรื่อยๆจนถึงพจน์ที่เป็น ส่วน หนึ่งอ่าสองพันสี่สิบแปด นักเรียนจะได้เท่าไหร่ครับ หนึ่งส่วนสองพันสี่สิบแปดนักเรียนก็ตอบได้เลยครับเท่ากับสองพัน สี่สิบเจ็ดส่วนด้วยสองพันสี่สิบแปดนั่นเองข้อนี้ตอบ นะครับ นะก็ไม่ยากอะไรนะครับสำหรับข้อนี้ นะครับอ่ะเดี๋ยวครูค่อยแชร์ให้ทีเดียวในไลน์นะครับแล้วก็อ่า ส่งวิดีโอให้ด้วยนะครับอ่ะโอเคเราไปดูต่อข้อต่อไปข้อสามเลยนะครับ ข้อสามบอกว่า เส้นรอบรูปหกเหลี่ยมนั้น นะครับถามว่าเส้นรอบรูปหกเหลี่ยมนั้นมีความยาวกี่หน่วยอ่ะโจทย์ไม่ครบนะครับกขอ อยู่ตรงนี้ครับค ง จ ฉ นะครับก็ถามว่าเส้นรอบรูปหกเหลี่ยมกขคงจฉมีความยาวกี่หน่วย นะครับเส้นรูปหกเหลี่ยมกขคงจฉมีความยาวกี่หน่วยนะครับข้อนี้โจทย์ให้อะไรมาบ้างแล้วครับโจทย์ให้พื้นที่มาแล้วรูปเล็ก แล้วก็พื้นที่รูปใหญ่ นะครับแต่โจทย์ให้หาอะไรครับ โจทย์ให้หาความยาวรอบรูปนะครับ ของรูปหกเหลี่ยม นะครับก็ไม่ได้ยากอะไรลูกนะครับสิ่งที่เราต้องทำนั้นคืออะไรครับ อ่าสิ่งที่เราต้องทำก็คือการ เข้าใจพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนั่นเองนะครับอ่ะเรามาดูครับสมมุติว่าเป็น รูปสี่เหลี่ยมเล็กนะครับจากรูปสี่เหลี่ยมเล็กครับ จากสี่เหลี่ยมผืนผ้าเล็ก นะครับพื้นที่เท่ากับเท่าไหร่ครับพื้นที่เท่ากับความกว้าง คูณด้วยความยาวนี่คือพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเนาะนะครับสี่เหลี่ยมผืนผ้าเล็กตัวนี้นะครับนะเราไม่รู้หรอกครับว่าด้านนี้เท่าไหร่รู้สมมุติเป็น x ก็แล้วกันนะครับเราจะได้ว่า นะครับพื้นที่สิบหกตารางหน่วยนั้นก็เท่ากับ กว้าง x ยาวห้านั่นเองนะครับฉะนั้น ห้าเอ็กซ์ จึงเท่ากับสิบหกเพราะฉะนั้น x จึงเท่ากับสิบหกส่วน ห้านั่นเองครับนะสิบหกส่วนห้านะครับก็เท่ากับสามจุดอะไร สามจุด สอง นั่นเองหน่วยเป็นเซนติ อ่าไม่ใช่เซนติเมตรครับหน่วยเป็นหน่วยนั่นเอง สามจุดสอง หน่วย นะครับนะฉะนั้น เราต้องได้ตรงนี้ก่อนนะครับอ่ะเราได้แล้ว x เท่ากับ สามจุดสอง หน่วย นะครับฉะนั้นรูปรูปสี่เหลี่ยมนี้จึงมีความยาวด้านเท่ากับอ่าด้านกว้างเท่ากับ สามจุดสอง หน่วยครับนั่นหมายความว่าถ้า สามจุดสอง หน่วยที่อยู่ตรงกลางที่ครูเขียนเนี่ยครับเธอก็จะได้ว่าด้านซ้ายมีความยาวเท่าไหร่ครับ ด้านซ้ายนี่มีความยาวเท่าไหร่ครับสี่บวก สามจุดสอง หน่วยครับก็คือเศษได้ เจ็ดจุดสอง หน่วยนั่นเอง นักเรียนได้แล้วครับว่ากชนั้นยาว เจ็ดจุดสอง หน่วยนั่นเองนะครับเราเหลือด้านที่เราต้องหาอีกด้านนึงครับคือกขด้านนี้ลูก นะครับคือด้านนี้ด้านนี้เท่ากับเท่าไหร่ครับสมมุติเป็น y ก็แล้วกัน นะครับ เจ็ดจุดสอง y นะจากรูปสามเหลี่ยมใหญ่จากรูปสี่เหลี่ยมใหญ่โทษทีครับ นะจากรูปสี่เหลี่ยมใหญ่ จากรูปสี่เหลี่ยมใหญ่ นะครับจากรูปสี่เหลี่ยมใหญ่จะได้ว่า จะได้พื้นที่นะครับเท่ากับกว้างคูณยาวเหมือนกันนะครับความกว้างคูณความยาว นะครับพื้นที่สามสิบหกตารางหน่วยครับเท่ากับความกว้าง y ครับคูณด้วย เจ็ดจุดสอง นั่นเอง นะครับ y คูณด้วย เจ็ดจุดสอง นะครับ y ก็เลยเท่ากับ สามสิบหก หารด้วย เจ็ดจุดสอง ครับเท่ากับ สามร้อยหกสิบ ส่วนด้วย เจ็ดสิบสอง นั่นเองครับเท่ากับตัดทอนได้ไหม นะตัดทอนได้ไหมครับสิบสอง หก เจ็ดสิบสอง สิบสอง สาม สามสิบหก นะครับสามสิบส่วนหกได้แล้วครับ y เท่ากับ ห้า หน่วย นะครับสามสิบส่วนหกนั่นเองนะครับ y เท่ากับห้าหน่วยคุณลบหน่อย เขียนให้มัน นั่นหน่อยครับ อ่าเท่ากับห้าหน่วยครับ ได้แล้วครับแสดงว่าเราได้แล้วว่าด้าน y เท่ากับห้าหน่วยตอนนี้เธอได้ความยาวของอ่าด้านทุกด้านที่เราต้องการครบแล้วนะครับแต่ครูเขียนให้ครบอีกทีหนึ่งนะครับด้วยการเขียนให้ชัดเจนไปเลยนะครับตรงนี้ เจ็ดจุดสอง นักเรียน นะครับตัวนี้ห้านะครับตัวนี้สี่ เห็นไหมครับตัวนี้ตัวนี้ สามจุดสอง ไม่เกี่ยวแล้วนะไม่เกี่ยวนะครับเรากำลังพูดถึงความยาวรอบรูปนะ นะครับตัวนี้ห้าเห็นไหมครับตัวนี้ สามจุดสอง อ่ะโอเคเขียนให้สวยหน่อย นะครับ สามจุดสอง ตัวนี้ห้าตัวนี้ห้านะครับนักเรียนก็จะได้แล้วครับฉะนั้น ความยาวรอบรูปดังนั้น นะครับความยาว รอบรูป ครับของ รูปหกเหลี่ยมนะครับของรูปหกเหลี่ยม กขคงจฉนั้น เท่ากับ นะครับเท่ากับบวกเลยครับ ห้าบวกสี่บวกห้า บวก สามจุดสอง อ่ะ บวกด้วยห้านะครับบวกด้วย นะครับ ห้านะครับบวกด้วย เจ็ดจุดสอง นั่นเอง นะครับนะครบอย่างดูให้ทั่ว นะครับห้าบวกห้าบวกสี่บวกห้าบวก สามจุดสอง บวกห้าบวกห้าบวก เจ็ดจุดสอง นะครับออกมาเป็นเท่าไหร่เอ่ย ห้า สี่ ยี่สิบ ยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ดจุดสอง สามสิบสี่จุดสี่ นั่นเองนะครับหน่วยตอบ นะครับนะฉะนั้นข้อนี้ก็บวกเลขนะครับให้แม่นๆหน่อยแล้วกันลูกนะครับนะก็ พอไปได้นะครับ โอเคนะครับถ้าสงสัยให้ลองเปิดวิดีโอย้อนดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเออมันมายังไงนะอาจจะเร็วไปนิดนึงก็ขออภัยนะครับ นะอ่าโอเคเดี๋ยวเราดูต่อนะครับ ข้อสี่ครับ ข้อสี่นะครับข้อสี่ต้องใช้ความรู้เรื่องอะไรบ้างครับ ต้องใช้ความรู้เรื่องของ รูปนะครับข้อนี้ถามว่ามีพื้นที่เท่าไหร่ครับรูปด้านล่างมีพื้นที่เท่าไหร่รูปนี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้างเลยก็สังเกตเลยนะครับประกอบไปด้วยหนึ่งครับรูปสามเหลี่ยม เห็นไหมครับสองคือรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับ แล้วก็รูปที่สามก็คือรูปครึ่งวงกลม นะครับนักเรียนก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับพื้นที่ที่หนึ่ง นะครับพื้นที่สามเหลี่ยมหนึ่งนะครับพื้นที่สามเหลี่ยมหนึ่ง นะครับโอเคนะครับ ไม่แจ่มไม่แจ่มลูกแบบนี้นะครับ นะครับพื้นที่นะครับ พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมรูปที่หนึ่งนะครับ เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองนะครับคูณด้วยความสูง นะครับคูณด้วยความยาวของฐาน นะครับจึงออกมาเป็นเท่าไหร่ครับเรามาดูครับรูปนี้เท่าไหร่ครับตรงนี้ ตรงนี้ฐานยาวสิบสอง เห็นไหมครับ นะครับสิบสองเซนติเมตร นะครับสูงเท่าไหร่ นักเรียนต้องดูว่าสูงเท่าไหร่ต้องดูตรงนี้นะครับตรงนี้สูงเท่าไหร่ เราไม่รู้นะครับไม่รู้แต่เรารู้ตรงนี้ครับ ตรงนี้เท่าไหร่ลูก ตรงนี้เป็นรัศมีของวงกลมนั่นเองครับตรงนี้เท่ากับหก นะครับหกเซนติเมตร เห็นไหมครับหกเซนติเมตรนะครับส่วนข้างล่างนั้นเขาบอกว่าสี่สิบเก้าเซนติเมตรครับฉะนั้นเรารู้แล้วว่าหกบวกสามสิบหกได้สี่สิบสองแสดงว่าตรงนี้คือเจ็ด เซนติเมตรนั่นเองรวมเป็นสี่สิบเก้าเห็นไหมครับความยาวจะเท่ากับข้างล่างไหมครับนะข้างล่างที่กำหนดเอาไว้สี่สิบเก้าเห็นไหมครับลูกนะครับฉะนั้นเราก็มาดูกันว่าฉะนั้นเราได้แล้วว่ารูปสามเหลี่ยมที่หนึ่งจึงมีพื้นที่เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองครับคูณความสูงคือเจ็ด คูณฐานคือสิบสองครับนั่นเองนะครับออกมาเป็นเจ็ด หก สี่สิบสองนั่นเองตาราง เซนติเมตรนะครับนี่คือรูปที่หนึ่ง ผ่านไปนะครับเรามาดูพื้นที่รูปที่สองครับพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปที่สองครับ นะครับเท่ากับ กว้างคูณยาว นะครับกว้างคูณยาวกว้างเท่าไหร่ครับข้อนี้กว้างสิบสองครับยาว สามสิบหกนั่นเองนะครับออกมาเป็นเท่าไหร่เอ่ย สิบสอง หก เจ็ด สิบสอง สองทดเจ็ด สิบสอง สาม สามสิบหกเป็นสี่สิบสาม สี่ร้อยสามสิบสองตาราง เซนติเมตรอ่ะลองตั้งใหม่ก็ได้ครับเผื่อเพื่อความมั่นใจหก สอง สิบสอง สาม สอง หก เจ็ด นะครับหก หนึ่ง หกข้อสามนะครับสี่ร้อยสามสิบสองถูกต้องนะครับอ่ะโอเค นะครับได้สี่ร้อยสามสิบสองตารางเซนติเมตรอ่ะทีนี้เรามาดูพื้นที่ของวงกลมครับ ต่อไปก็เป็นพื้นที่ของวงกลม นะครับพื้นที่ของครึ่งวงกลมหมายเลขสามนะครับ นะ จะเท่ากับอะไรเศษหนึ่งส่วนสองนะครับพื้นที่ของวงกลมคือพาย r ยกกำลังสองนะครับข้อนี้บอกให้ตอบเป็นทศนิยมสองตำแหน่งแล้วก็รัศมีของวงกลมก็ไม่ได้เป็นเขาเรียกอะไรฮะไม่ได้เป็น พหุคูณของเจ็ดนะครับฉะนั้นตอนนี้เราใช้พายเราก็อุปโลกไปเลยนะครับว่าพายนั้นประมาณ สามจุดหนึ่งสี่ ได้เลย นะครับใช้ สามจุดหนึ่งสี่ ก็ได้ นะครับโอเคจะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับเศษหนึ่งส่วนสอง นะครับคูณด้วยพายนะครับคูณด้วย r กำลังสอง r กำลังสองก็คือหกคูณด้วยหกนั่นเองนะครับสามสิบหก ฉะนั้นเราจะได้แล้วข้อนี้เอาสองตัดหกก่อนได้สามครับข้อนี้จึงเป็นเท่ากับสิบแปดพายนั่นเอง นะครับหกคูณสามได้สิบแปด สิบแปดพายอ่ะสิบแปดพายแทนค่าเลยครับสิบแปดคูณด้วย สามจุดหนึ่งสี่ นั่นเองนะครับเท่ากับเท่าไหร่ครับอ่ะคูณเลยครับสิบแปดคูณ สามจุดหนึ่งสี่ ครับ แปด สี่ สาม สอง หนึ่งทดหนึ่งนะครับอ่ะแปดเป็นสิบเอ็ดทดหนึ่งนะครับแล้วก็แปด สาม ยี่สิบสี่เป็นยี่สิบห้า นะครับแล้วก็ได้สี่ หนึ่ง สามเนาะออกมาสอง ห้า นะครับหก ห้า ห้า หกจุดห้าสองโอเคได้ ห้าสิบหกจุดห้าสอง นะครับตารางเซนติเมตรจบแล้วครับนั่นก็คือเราได้พื้นที่ทั้งสามส่วนแล้วครับนะครับการหาพื้นที่ทั้งหมดที่อยู่ในโจทย์ข้อนี้ก็คือนำพื้นที่ทั้งหมดมารวมกันนั่นเองนะครับฉะนั้นรูปนี้ นะครับมีพื้นที่ เท่ากับสี่สิบสองนะครับบวกด้วยสี่ร้อย สามสิบสองแล้วบวกด้วย ห้าสิบหกจุด ห้าสอง นั่นเองครับนักเรียนบวกเลยครับ สี่ร้อยสามสิบสอง นะครับ ห้าสิบหกจุดห้าสอง แล้วก็สี่สิบสองบวกไปเลยครับสามแถว ได้จุดห้าสองได้ศูนย์ทดหนึ่งนะครับเก้า สิบสอง สิบสามทดหนึ่งนะครับได้ ห้าร้อยสามสิบจุดห้าสอง ตอบ ห้าร้อย สามสิบจุด ห้าสอง ตารางเซนติเมตรนั่นเองนะครับข้อนี้ตอบ ห้าร้อยสามสิบจุด ห้าสอง ตารางเซนติเมตรนะครับโจทย์ก็ไม่ถือว่ายากนะครับถือว่าอยู่ในระดับที่เราคิดคำนวณได้ นะครับขอให้มีความรู้ในการ ใช้สูตรการหาพื้นที่ได้ถูกต้องก็แล้วกันนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับ นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้อต่อไปข้อห้าครับ นะเดี๋ยวเราดูว่าจะเจอข้อยากไหมนะครับ นะครับข้อห้าครับข้อห้าเขาพูดถึงการเปรียบเทียบครับวงกลมที่มีรัศมี นะครับ ที่ต่างกันนะครับเขาบอกว่าถ้าวงกลมมีรัศมีเพิ่มขึ้นหนึ่งอ่าเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เขาถามว่าอยากทราบว่าพื้นที่จะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะครับ นะข้อนี้สิ่งที่เธอต้อง ใส่ใจเลยคือถ้าวงกลมมีพื้นที่เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เวลาโจทย์บอกลักษณะแบบนี้มาครับสิ่งที่เธอให้ให้เธอกำหนดไปเลยครับว่ากำหนดเดิม นะครับวงกลม นะครับ มีรัศมีโทษทีครับโจทย์ไม่ได้บอกพื้นที่เนาะมีรัศมีเดิมนะครับ เป็นหนึ่งร้อยเซนติเมตรก็ได้ลูกนะครับเป็นหนึ่งร้อยเซนติเมตร หรือใครถนัดจะเป็นหนึ่งก็ได้นะหนึ่งก็จะกลายเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง นะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ก็กลายเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับแต่บางคนไม่ชอบทศนิยมนะครับนะนะครับวงกลมวงกลมใหม่นะครับวงกลมใหม่จะมีรัศมีเท่าไหร่ครับ นะครับถ้าเดิมวงกลมแรกมีรัศมีหนึ่งร้อยเซนติเมตรวงกลมใหม่ก็จะมีรัศมีเพิ่มขึ้น นะครับสิบเซนติเมตรนั่นเองนะครับซึ่งเท่ากับหนึ่งร้อยสิบเซนติเมตรนั่นเองวงกลมจะมีรัศมีหนึ่งร้อยสิบเซนติเมตรเราก็หาเลยว่าพื้นที่วงกลมเดิม นะครับพื้นที่วงกลมเดิม นะครับเท่ากับพาย r ยกกำลังสองนะครับเท่ากับพาย คูณด้วย ร้อยคูณด้วยร้อย นะครับเท่ากับ หนึ่งหมื่น พาย เขียนไปเลยนะครับเขียนงี้เลยนะครับเท่ากับ หนึ่งหมื่น พาย ตารางหน่วย นะครับอ่ะพื้นที่วงกลมเดิมนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูพื้นที่วงกลมใหม่ลูก พื้นที่วงกลมใหม่ จะเท่ากับ พาย r ใหม่กำลังสองนะครับพายก็คือพายเหมือนเดิมใส่ไว้นะครับ r ก็คือหนึ่งร้อยสิบ นะครับก็จะออกมาหนึ่งร้อยสิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดครับเติมศูนย์สองตัว หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อย พาย ตารางหน่วย นะครับนักเรียนที่ยังไม่ได้เรียนเรื่องวงกลมก็เราเรียนป หก เทอมสองนะลูกนะครับนักเรียนก็อาจจะต้องไปทำความเข้าใจเรื่องวงกลมนิดนึงก่อนที่จะไปสอบ ข้อสอบสมาคมครับเพราะว่าข้อสอบสมาคมบางทีออกมาก่อนที่เราเรียนเรื่องรูปวงกลมนะครับนะครับก็อาจจะเข้าใจไว้บ้าง นะครับแสดงว่าเรารู้แล้วครับว่าพื้นที่เดิมนั้น หนึ่งหมื่น ครับพายตารางหน่วยขณะที่พื้นที่วงกลมใหม่นั้นเท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อย พายตารางหน่วยฉะนั้นพื้นที่วงกลมใหม่ วงกลมใหม่ จะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ครับ เพิ่มขึ้นเท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อย พายครับ นะลบด้วย หนึ่งหมื่น พาย เท่ากับ สองพันหนึ่งร้อย พาย ตารางหน่วยนะครับนี่ครับเราได้พื้นที่ที่เพิ่มขึ้นแล้วเมื่อเราได้พื้นที่ที่เพิ่มขึ้นแล้วเราก็จะได้ว่าคิดเป็นร้อยละครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เวลาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ ไม่ยากครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของอะไรเมื่อเทียบกับอะไรเราก็พบว่าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มขึ้นนะครับ เราก็ต้องเอา พื้นที่ที่เพิ่มขึ้นคือ สองพันหนึ่งร้อย อะครับ พายนั้นหารด้วยพื้นที่เดิมครับพื้นที่เดิมคือ หนึ่งหมื่น พาย เห็นไหมครับแล้วคูณด้วยหนึ่งร้อยนั่นเองพายตัดพายได้เห็นไหมครับ พายตัดพายได้ศูนย์ สองตัวตัดกับศูนย์ที่หนึ่งร้อยไป นะครับแล้วก็ตัดศูนย์ สองตัวข้างบนอีกนะครับก็เลยหมดไปครับเหลือเพิ่มขึ้น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองข้อนี้ตอบ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่านะครับ ชัดเจน นะครับนักเรียนต้องเข้าใจเรื่องของร้อยละให้ดีครับมีความคล่องตัวนักเรียนก็จะสามารถทำโจทย์ได้ไม่ยากเลยนะครับสำหรับข้อนี้ก็ถือว่าไม่ยากนะลูกนะครับต่อไปครับเรามาดูข้อข้อหกครับ นะ ข้อหกเขาบอกว่าชายคนหนึ่งวิ่งขึ้นบันไดด้วยอัตราเร็วคงที่ครับ นะครับจากชั้นที่หนึ่งถึงชั้นที่สาม นะครับเขาใช้เวลายี่สิบวินาทีในการวิ่ง นะมาดูกัน นะครับแปลว่าถ้าเธอเห็นชั้นที่หนึ่ง นะครับนี่ชั้นที่หนึ่งลูก นะครับวิ่งขึ้นไปอ๋อโทษทีครับแหมวาดบันไดซะชันเลย แป๊บนึงลูก อ่าสมมติเราวิ่งขึ้นไปครับ อันนี้ชั้นที่สองครับ อันนี้ชั้นที่หนึ่งเขียนใหม่เนาะ ชั้นที่หนึ่งครับชั้นที่สอง เอาละแล้วก็วิ่งขึ้นไปถึงชั้นที่สามครับ